เป็นควยไรไอ้สัสบ้านมึงไม่บัฟเลย อะไรครับเนี่ยจะหัวร้อนทำไมครับพี่ไปไหน ไปไหนอะเพื่อน เออติดไปหนึ่งเราก็ติดเหมือนกันสวย เอออัด อัดอัดไปดี ตุ๊ด หายหมดดง สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Mobile Legends Bang Bang Can you smile in the trying to the something wrong กันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่นักสู้อีกตัวหนึ่งที่ขัดจังหวะอีกฝั่งได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือบาดังนะครับเพื่อนๆ ซึ่งฮีโร่ตัวนี้อาศัยเน้น combo กับ skill 2 แล้วก็ ulti ของเรานะครับ บวกไปกับ passive กับ skill 1 ด้วยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับ skill ของฮีโร่ตัวนี้กันก่อนครับ ก่อนอื่นเรามารู้จัก passive ของบาดังกันก่อนนะครับ ซึ่งผมจะอธิบายแบบง่ายๆคร่าวๆแบบรู้เรื่องราวนะครับ ก็คือ passive เนี่ยเมื่อเราโจมตีครั้งที่ 5 นะครับ แบบเวลาเราโจมตีปกติไป 4 ครั้งแล้ว เมื่อเราทำการโจมตีครั้งที่ 5 มันจะเป็นการผลักอีกฝั่งออกไปนะครับ แต่ถ้าอีกฝั่งอยู่ใกล้กำแพง มันจะทำให้อีกฝั่ง stun พร้อมกับสร้างความเสียหายพิเศษเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆ ก็คือเนี่ยเวลาเราตีปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันจะมี stack แบบนี้นะครับอยู่ข้างหลังข้างล่างเนี่ย3 stack 4 stack พอ4 stack แบบนี้ stack ที่ 5 ตัวเราจะเรืองแสงแบบนี้ครับ เมื่อเรากดตีปุ๊บมันก็จะถีบอีกฝั่งให้กระเด็นออกไปนะครับ แต่ว่าถ้าอีกฝั่งอยู่ติดกำแพงแบบนี้ครับ เวลาเราตีครั้งเนี่ยครั้งที่ถีบออกไปอ่ะมันจะทำให้อีกฝั่ง stun กับกำแพงเป็นเวลา 0.8 วินาทีนะครับสำหรับ passive ของบาดังนะ ซึ่ง skill 1เนี่ยมันสามารถใช้ passive ของอันนี้ได้ แล้วก็ ulti ก็สามารถใช้ได้นะครับ ต่อมาเป็น skill 1ของ Badang นะครับ skill 1ของ Badang จะเป็นการปล่อยหมัดลมออกไปข้างหน้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งเมื่อโดนศัตรูมันจะผลักให้ศัตรูกระเด็นออกไปนะครับ แต่ว่าถ้าศัตรูกระเด็นออกไปติดกำแพงมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมพร้อมกับ stun ศัตรูด้วยนะครับ ซึ่งมันจะนับเป็นการโจมตีปกติ 1 ครั้งด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับใน passive ของเรานะ เมื่อเราใช้ skill 1มันจะนับ passive ให้เราด้วย 1 ครั้งนะครับ สมมุติแบบเราใช้ไปปุ๊บเห็นไหม passive ของเรามันก็เด้งเป็น 1 ครั้ง เมื่อเราตีครั้งต่อไปมันก็นับเป็น 2เนี่ยเห็นไหมครับ คือมันดีตรงนี้เลยครับ ก็คือมันนับรวมกับ passive ด้วยนะครับ ถ้าแบบเราปล่อยใส่ฮีโร่ที่แบบยืนอยู่โล่งๆแบบนี้ปุ๊บ อีกฝั่งก็แค่กระเด็นนะครับ แต่ว่าถ้าฮีโร่อีกฝั่งอยู่ติดกำแพงแบบนี้ เมื่อเราปล่อยหมัดออกไปปุ๊บ อีกฝั่งจะติด stun แล้วก็สร้างความเสียหายพิเศษเพิ่มเติมนะครับสำหรับ skill 1ของ Badang นะ ต่อมาเป็น skill 2ของ Badang นะครับ skill 2ของ Badang จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้า ถ้าหากโดนฮีโร่ศัตรู มันจะมีสร้างกำแพงขึ้นมาข้างหลัง แล้วก็ผลักศัตรูให้ไปติดกำแพงนะครับเพื่อนๆ มันไว้ใช้กับ combo กับ passive skill 1หรือว่า passive ulti อะไรงี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ skill 2นะ เนี่ยเมื่อเราใช้โดนอีกฝั่งปุ๊บ อีกฝั่งก็จะกระเด็นออกไปพร้อมกับสร้างกำแพงขึ้นมาข้างหลังแบบนี้นะครับทำให้เราแบบสามารถ combo skill 1แล้วก็ ulti ต่อได้นะครับ แล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับ เมื่อเราพุ่งไม่โดนเนี่ย cooldown ของ skill นี้มันจะลดลง 40%นะครับเพื่อนๆ ปกติเราพุ่งโดนแบบนี้ใช่ไหม เนี่ย cooldown มันจะอยู่ประมาณ 10 วินะครับ แต่ว่าถ้าเราพุ่งไม่โดน cooldown มันจะลดลงเหลือแค่ 5 วินาทีนะครับสำหรับ skill 2นะ เนี่ยสมมติผมพุ่งไม่โดนใช่ไหมจาก 10ปุ๊บเห็นปะเหลือ 6 เหลือ 5 วินะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill 2 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเราสร้างกำแพงแล้วเราสามารถกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้กำแพงมันหายไปได้แบบนี้เลยนะครับ คือเราไม่ต้องรอให้มันหายเองก็ได้นะ อันนี้แบบเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเราสามารถกดให้กำแพงของเราอ่ะมันหายเองได้นะครับ ต่อมาเป็น ulti ของ Badang นะครับเพื่อนๆ ulti ของ Badang เนี่ยจะเป็นการรัวหมัดไปข้างหน้าแบบนี้นะครับพร้อมกับได้รับเกราะขึ้นมานะครับเพื่อนๆซึ่งเกราะเนี้ยมันมีข้อดีอยู่ก็คือ ระหว่างที่เรา ulti แล้วเรามีเกราะใช่ไหมครับเราจะไม่รับเอฟเฟกต์ควบคุมของอีกฝั่งนะครับก็คืออีกฝั่งจะ stun หรือว่าจะดึงเราไม่ได้นะครับระหว่างที่เรา ulti นะอีกฝั่งต้องตีเราทำ damage ใส่เราก่อนให้เกราะเราหายก่อนนะครับอีกฝั่งถึงจะ stun เราได้นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ ulti ก็คือมันสามารถใช้ร่วมกับ passive ที่เราต่อยติดกำแพงแล้วติด stun ได้นะครับเพื่อนๆอย่างเช่นเนี่ยอีกฝั่งอยู่ติดกำแพงแบบนี้ใช่ไหมเมื่อเรา ulti ปุ๊บเนี่ยเราต่อยอีกฝั่งไปอีกฝั่งก็จะติดกำแพงได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆซึ่ง ulti เนี่ยมันมี damage การโจมตีของ ulti เท่ากับพลังโจมตีปกติของเรานะครับเพื่อนๆ โอเคครับเดี๋ยวต่อมามาดูวิธี combo ของฮีโร่ตัวนี้ครับว่ามีวิธี combo แบบไหนนะครับเพื่อนๆต่อมาเป็นวิธี combo ของ Badang นะครับเพื่อนๆ ซึ่งเราจะใช้ skill 2 แล้วก็ ulti แล้วก็ skill 1 ในการ combo นะครับ เราจะใช้ skill 2 ไปก่อนเพื่อทำให้อีกฝั่งมีกำแพงเกิดขึ้นมาแบบนี้เราก็ ulti ให้อีกฝั่ง stun พออีกฝั่งหยุด stun ปุ๊บเราใช้ skill 1 เพิ่มเติมต่อ เพื่อให้อีกฝั่ง stun ต่อเนื่องอีก 1 รอบนะครับเพื่อนๆถ้าเราทำแบบเร็วๆอ่ะอีกฝั่งจะอยู่ในกำแพงของเราแล้วก็โดน ulti ของเรา เขาจะโดนเรา stun 2รอบนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบเร็วๆนะครับเนี่ย ก็คือใช้ skill 2ไปปุ๊บติดกำแพงเรา ulti ปุ๊บพออีกฝั่งหาย stun ปุ๊บเราก็ใช้ skill 1เพื่อ stun อีกฝั่งอีกรอบนึงแบบนี้นะครับทำให้แบบเราสามารถ combo stun อีกฝั่งได้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของ Badang ก็คือเราควรใช้กับ item นี้นะครับเพื่อนๆกระบองศักดิ์สิทธิ์อันนี้นะครับซึ่ง item เนี้ยมันมีข้อดีอยู่ก็คือมันจะนับ stack ให้เราลดลง1 stack นะครับเมื่อเราโจมตีครบครั้งที่3นะครับเพื่อนๆสมมุติแบบ เนี่ยมันมี bot อยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับเนี่ย ปกติเราต้องตีครั้งที่5ใช่ไหมครับถึงจะ stun อีกฝั่งได้แต่ถ้าเรามี item กระบองสายฟ้าเราตีครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยเห็นไหมพอเราตีครั้งที่3แต่ว่ามันนับเป็น4ครั้งนะครับก็คือทุกครั้งที่เราโจมตีครั้งที่3เอฟเฟกของ item ชิ้นนี้มันจะทำให้นับบวกเพิ่มอีก1ครั้งกลายเป็นครั้งที่4ครั้งที่5อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆอย่างเราโจมตี1 2ครั้งที่3ปุ๊บมันต้องขึ้นเป็นเลข3แต่อันนี้คือมันจะนับให้เป็นเลข4นะครับทำให้แบบเราสามารถ combo กับ passive ของเราได้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆถ้าเราแบบตีไวมากๆอะไรเงี้ยมันก็สามารถทำให้เรา stun อีกฝั่งได้แทบอยู่กับที่ได้เลยนะครับเพื่อนๆถ้าเราเล่นสายตีไวนะครับเพราะว่ามันมีสาย damage ulti แล้วก็สายตีไวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองออก item ตีไวให้ดูนะครับออกสัก3ชิ้นก็น่าจะได้แล้วนะครับเนี่ยเคียวกัดก่อนแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเมื่อเราโจมตีตืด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 เห็นไหมเราจะ stun อีกฝั่งได้เรื่อยๆแบบนี้ครับเนี่ยยิ่งเราโจมตีไปนานเท่าไหร่เอฟเฟกของกระบองศักดิ์สิทธิ์อันเนี้ย มันก็จะยิ่งเพิ่มทวีคูณความสามารถของมันเข้าไปนะครับเพื่อนๆถ้าเราแบบโจมตีอีกฝั่งแค่แรกๆอีกฝั่งอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับอีกฝั่งอาจจะยังแบบไม่ติด stun แบบรัวๆเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราตีอีกฝั่งได้นานๆอ่ะบอกเลยว่าอีกฝั่งติด stun รัวๆเลยนะครับโอเคครับ เราไปดูเซต item อุปกรณ์ของฮีโร่ตัวนี้กันก่อนครับว่าฮีโร่ตัวนี้ออก item อุปกรณ์ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซต item อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับชิ้นแรกผมจะออกเป็นรองเท้านักรบก่อนนะครับเอาไว้แบบกัน damage กายภาพในช่วงต้นเกมนะครับชิ้นต่อมาก็จะออกเป็นดาบล่าปีศาจหรือว่าดาบดำอันนี้นะครับเพื่อนๆช่วยให้แบบยิ่งเราตีเข้าไปมันก็จะทำ damage ตามเลือดของอีกฝั่งนะครับ ชิ้นต่อมาก็จะออกเป็นกระบองศักดิ์สิทธิ์ครับช่วยลด stack ในการ combo passive ของเรานะครับต่อมาก็จะออกเป็นใบมีดแห่งความสิ้นหวังหรือว่าดาบเขียวนะครับเพื่อนๆเพราะเราจะเน้นแบบ combo ulti นะครับพอ ulti เสร็จเราจะตีธรรมดา 2-3 ตีก็สามารถปิดชีพอีกฝั่งได้แล้วนะครับชิ้นต่อมาก็จะออกเป็นเกราะเกิดนะครับเพื่อนๆสุดท้ายก็จะออกเป็นเจาะเกราะนะครับปีศาจคำรามนั่นเองครับเอาไว้แบบสู้กับตัวถึกๆในช่วง late game นะครับส่วน emblem ที่ผมใช้นะครับผมก็จะใช้เป็น emblem นักฆ่านะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมจะใช้เซตฆ่าแล้วได้เลือดนะครับก็คือจะอัพวิ่งไวอัพเจาะเกราะแล้วก็อัพฆ่าแล้วได้เลือดนะครับโอเคครับเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับว่าฮีโร่ตัวเนี้ยเล่นได้ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับซึ่งตอนแรกจะเล่น offlane แต่ว่านะ ในทีมไม่มีคนฟาร์มนะครับเราก็เลยต้องเอามาฟาร์มนะครับไม่เป็นไรครับฟาร์มก็ได้ครับตัวนี้ฟาร์มก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันมีตัวฟาร์มที่ดีกว่าไงแต่ตอนนี้เราไม่มีคนฟาร์มนะครับรอเราเวล4ก่อนครับเราค่อยวิ่ง gank นะ จริงตอนนี้ก็วิ่ง gank ได้นะครับเลนบน ดู buff เขาก่อน โอ้ได้ยินแต่เสียงชวิงเลยนะเพื่อน เฮ้ยฟาร์มเป็นไงสบายดีฟาร์มเป็นไงสบายดีเปล่าเพื่อน อ้าว เกือบลากคีบออก <laughs> โอเค เอาเซเบอร์อยากได้เหรอ นี่ไง บ้านเขาก็เหมือนบ้านเรานะครับ แบ่งๆกันฟาร์มเพื่อนฟาร์มคนเดียวมันช้าเนี่ยช่วยกันฟาร์มเนี่ยเห็นไหม นายก็ไปฟาร์มหลุมนู้นเราก็ฟาร์มหลุมนี้ไงนี่ไงเห็นไหม บอกแล้วแบ่งๆกัน
Sorry.
เอาเซเบอร์ เซเบอร์ เรียบร้อยดิเซเบอร์ <laughs> ขอต่อยก่อนหมัดหนึ่งได้ปะ หมัดหนึ่งพอแค่นี้แหละ <laughs> ฟาร์มต่อครับไม่รีบ เป็นควยไรเอส <laughs> ใจเย็นเพื่อนโอ้โหแค่นี้ร้อนเหรอมีความร้อนเกิดขึ้นมา <laughs> แหมก็ช่วยกันฟาร์มเนี่ยมันก็เร็วไหมล่ะแหม แค่นี้ทำเป็นแบบไม่พอใจนะเราอะ เฮ้ยเดินออกมาหน่อยไหมเพื่อนเอา skill มาโดนได้ไงวะเพื่อน โอ้โห flick ไปนู่นละ โอ้โห โอเคเหมือนเราต้องรีเกมแล้วครับเพื่อนๆอันนี้เรา Badang แบบร่าง god นะครับดูดิ <laughs> เกมมันชอบ bug แบบนี้นะครับ น่าจะเป็นที่มือถือด้วยนะ เฮ้ยเซเบอร์เพื่อนใจเย็น โอ้โหเซ <laughs> Badang ร่าง god <laughs> ขี้เกียจอัดใหม่แล้วอะ อะไรเพื่อนขอได้เปล่าขอได้เปล่าอ่ะฮะ โอ้ยไม่ตายอะบาดัง เอ้ยไม่ใช่บาดังดิเราอะบาดังเซเบอร์ไม่ตายแหมสวยเพื่อน ulti ล่างมันไปนู่นเลยนะเฮ้ยไอเซเบอร์ ต่อยหน้าไปดิต่อยหน้าไปดิ <laughs> มาดิเจอบาดังล่าง god ไปดิรู้เรื่องอ่ะบอกเลยจังหวะเนี้ย <laughs> ถ้าภาพมันแบบเป็นแบบนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนมันก็เป็นตัวบาดังนั่นแหละแต่อันนี้มันแบบ skin god ไง ดูดิโอ้โห ทำไงจะหายวะเนี่ย เดี๋ยวผมลองตั้งค่าภาพใหม่ก่อน เอาเป็นระดับกลางปิดเงาได้ไหม ไม่ได้ก็ยัง god เลยบ้านมึงไม่ buff เลย <laughs> แหมก็เราอยากฟาร์มบ้านนายอ่ะเพื่อน buff บ้านนายมันเก่งไง buff บ้านเรามันไม่เก่ง แหมสงสัยต้องไปช่วยเขาฟาร์มอีกแล้วแหละครับในเมื่อเขาแบบพูดขนาดนี้แล้วอ่ะ เอ้ยมาช่วยฟาร์มแล้วไม่ต้องเกรงใจเพื่อน มาช่วยกัน โอ้โหไปไหนหวานวาดเออดักดักดัก <laughs> สักพักหัวร้อนด่าอีกมั้งน่ะเอ้ยฮานาบิเพื่อนไปไหนไปไหนอะเพื่อน เออ ติดไปหนึ่ง เราก็ติดเหมือนกัน สวย เออ อัด อัด อัดไปดี อัดไปดีเพื่อน <laughs> โอเค โอเค เรากลับมาร่างธรรมดาแล้วครับ ร่างก๊อตหายไปแล้ว <laughs> อะไรครับเนี่ย จะหัวร้อนทำไมครับพี่ ก็แค่ช่วยกันฟาร์มเอง โอ้โห โอเค เอาเต่าหน่อยละกันครับ Badang เนี่ยเป็นตัวที่เอาเต่าได้ไวเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าใช้ ulti เอานะ
An ally has slain the turtle. Unstoppable! Your team destroyed a turret.
ไงเซเบอร์ ให้ช่วยฟาร์มไหมเพื่อน มันยังไง อันนะเดี๋ยว อันแน่ <laughs> เซเบอร์ระแวงระแวง <laughs> ไม่เป็นไร เราฟาร์มบ้านเราก็ได้แหม โอเค ได้ดาบไอ้นี้แล้วครับ ต่อไปก็ดาบเขียวนะครับ เฮ้ย มอดคอฟ มอดคอฟ คือชิวแท้ว่าอ๋อ อยู่2ตัวนี่เอง ถึงว่าทำไมชิว ฮันแน่ สวย
Monster kill!
กดฟาร์ม กดฟาร์มใส่ไม่ทัน <laughs> เอ้ย เซเบอร์ ในฟาร์มอีกแล้วเหรอ โอ้ เอาไปแล้ว
Your team destroyed a turret.
อ้าว ตรงนี้ไม่มีป้อมนี่หว่า นี่ไงล็อก ล็อก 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 เป็นไงเพื่อน ฮันแน่ มีการแชมป์งานแน่ เล่นท่า ไอ้นี่มันเล่นลิ้นว่ะ นี่ไงเล่นลิ้นเหรอ
Destroyed a turret.
ต่อยไปหมัดหนึ่งดี เกือบตายละ ตุ๊ด หาย หายหมดดง <laughs> อันแน่เพื่อนใจเย็นใจเย็น เย็นไว้เพื่อน อันเนาะยิง Flame Shot ด้วยไอ้พวกนี้ ใจร้อนกันจริงๆเลย มาเติมแล้ว มาเติมแล้ว แตกไปดิเพื่อน ยังไงเซเบอร์ มันเป็นยังไง
Destroyed a turret.
มัดเคลี้ยงควาย
An ally has slain Lord.
หมอนแท็ก
Attack!
สวย นี่ไงต่อยไปหมัดหนึ่งแล้ว ต่อยอีกหมัดหนึ่ง โอ้เซเบอร์เขาอยากได้ buff จริงๆเลยเว้ยเขาคนนี้ คือแบบไม่มี buff ไม่ได้วะ เอาฮานาบิ ฮานาบิ นี่ไง ไม่ได้ขยับ ไม่ได้ขยับ <laughs> สวย โอ้เสียดายไม่มีอันนี้ ขอป้อมก่อนละกัน
Team destroyed a turret.
สวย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  สวย นี่ซัดไปหนึ่ง
Legendary. Your team destroyed a turret.
สวยเพื่อน โอเคเอา buff เซเบอร์ก่อน สวนมันเลยสวนมันเลย สวยเพื่อนโดดสวย โดดสวยจัดจังหวะนี้ โดดสวยจัด <laughs> โดดไม่โดน เออล็อกมันไว้ เออเซเบอร์มันจะรอยกเราไว้ รอจังหวะสวนครับสวย ฮ่าฮ่า เจอหมัด ปืนกลยางยืดไปดี โอเค ต่อยไปหมัดหนึ่ง สวย Victory เซเบอร์เขาน่าจะหัวร้อนจัดนะครับตอนเนี้ย <laughs> ต้นเกมโดนตัด buff ยับยับ โอเคครับมอสครับเขาออกไปตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้นะน่าจะช่วงกลางเกมนะครับเพราะตอนแรกก็เห็นเล่นอยู่นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ Badang นะครับก็มันสามารถตานี้แบบจริงๆผมจะเอาไป offlane นะแต่ว่า ฝั่งเราไม่มีคนฟาร์มผมก็เลยต้องเอามาฟาร์มนะครับโอเคครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ เจอกัน
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong.